ฉะนั้นทำอย่างไรให้ให้ตัวประเทศไทยเราเนี่ยมีความพร้อมในการเป็นฐานการผลิตใหม่ ไม่ว่าจะเป็นนโยบายทางด้าน บี โอ ไอ นโยบายทางด้าน ทางด้านของ การส่งเสริมนะครับเรื่อง อาร์ แอนด์ ดี นะครับหรือว่าเรื่องของการที่ ปรับปรุงกฎเกณฑ์กฎระเบียบให้มัน ส่งเสริมให้การสร้างนวัตกรรมมันทำได้รวดเร็วขึ้นอันนี้ก็จะเป็นตัวที่ ที่เป็นองคาพยพที่สำคัญนะครับและที่สำคัญก็คือ ต้องสร้างนักธุรกิจ เพราะว่าถ้าถ้าเราบอกว่ามีความพร้อมหมดแต่พอเขาบอกแล้วจะจับมือกับใครในประเทศไทยล่ะเราบอกยังไม่มีเลยจะให้เขามาลงทุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมว่าเชื่อว่าส่วนใหญ่บริษัทข้ามชาติเวลาเขาลงทุนเนี่ยเขาต้องหา partner ที่เขาคิดว่ามีศักยภาพก็ก็ถ้าพูดถึงเรื่องศักยภาพประเทศไทยนะครับก็ต้องต้องบอกว่าแบบนี้ว่า ในช่วงปี สองพันสิบเก้า นะครับที่เราเจอโควิดแล้วก็ต่อเนื่องมาถึง สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย ก็เริ่มเห็นศักยภาพประเทศไทยเริ่มเริ่มมีการปรับตัวนะครับต้องบอกแบบนี้ว่าประเทศไทยเริ่มมีการปรับตัวโดยเฉพาะปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยสิ่งที่เราเห็นโดดเด่นคือตัวเลขการส่งออก นะครับทั้งที่จริงๆแล้วเราก็ประสบภาวะโควิดพอสมควรนะครับนั่นแต่ว่าตัวเลขการส่งออกเรายังดีขึ้นนะครับแล้วก็ตัวเลขก็ถือว่าสูงพอสมควรนะครับ แปดแสน กว่าล้านบาทแล้วก็โตประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายถึงว่าอุตสาหกรรมเราบางส่วนเนี่ยเริ่มมีการปรับตัวละ นะครับก็คือเริ่มปรับตัวที่จะอยู่กับโควิดได้หรือว่าปรับตัวไปสู่จาก สามจุดศูนย์ ไปสู่ สี่จุดศูนย์ มากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นเป็นข้อดีนะครับ เราเพียงแต่ว่าอาจจะต้องรอเสริมด้วยตัวเลขการท่องเที่ยว ถ้าโควิดหายไปมีการเปิดประเทศเนี่ย สองตัวนี้ตัวเลขอุตสาหกรรมกับตัวเลขท่องเที่ยว มันจะช่วยส่งผลให้ตัวอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเห็นตัวของศักยภาพประเทศไทยว่าจริงๆแล้วเบสิกของเราเนี่ย ดีเราต้องแค่ปรับตัวนะครับแล้วก็ถ้าเราสามารถปรับตัวได้แล้วเราต่อยอดไปกับยุคหลังโควิดได้อันนี้ถือว่าจะทำให้เศรษฐกิจไทยมีโอกาสก้าวกระโดดครับอันนี้ก็ในมุมมองส่วนตัวนะครับ แม้ว่าจะมีปัจจัยเสี่ยงอยู่บ้างก็คือสิ่งที่เรากังวลตอนนี้ก็คือเรื่องของเงินเฟ้อนะครับเพราะว่าทั้งโลกเนี่ยจะเป็นเหมือนกันหมดก็คือจากเรื่องของ supply ที่มันสะดุดนะครับเรื่องของราคาน้ำมันที่สูงขึ้นก็ต้องบอกว่าราคาน้ำมันสูงขึ้นเนี่ยเป็นช่วงของการเปลี่ยนถ่ายพลังงานนะครับ Energy Transition ก็ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าจะต้องไปพลังงานสะอาดแต่ว่าระหว่างนี้เนี่ยที่ตัวเลขเศรษฐกิจมันดีขึ้นหรือว่า demand มันเพิ่มขึ้นเนี่ยขณะที่ supply มันลดลงก็เกิดเกิดความรู้สึกว่าราคามันก็ปรับตัวสูงขึ้นประกอบกับมันมีความตึงเครียดทางด้านใน geopolitical หลายๆพื้นที่นะครับไม่ว่าทางทางยุโรปทางรัสเซียหรือว่าทาง Middle East เองนะครับอันนี้ก็ก็จะเป็นตัวปัจจัยที่อาจจะต้องเฝ้าต้องเฝ้าระวังนะครับผมมองว่าระยะยาวเนี่ยราคาน้ำมันมันคงไม่ได้สูงต่อเนื่องไปแล้วครับเพราะทุกคน ก็กำลังจะ move เข้าไปสู่พลังงานสะอาด หรือโดยเฉพาะพลังงานที่ไม่ใช่ฟอสซิลนะครับ อันนี้ก็มองว่า เราเริ่มมีพื้นฐานดี เราเริ่มปรับตัวได้นะครับ เรามีความเสี่ยงเรื่อง อัตราเงินเฟ้อนะครับ ซึ่งถ้าเงินเฟ้อสูงมากๆ เราก็จะมีความกังวลว่าเดี๋ยวจะมีการขึ้นดอกเบี้ย นะครับ ซึ่งผมเชื่อว่า นักเศรษฐศาสตร์ทั่วโลกก็คง balance กันระหว่างการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจ เงินเฟ้อและก็อัตราดอกเบี้ยนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องติดตามต้องต้องต้อง ต้องเฝ้าระวังนะครับ แล้วผมก็เชื่อว่า อย่างไรเสียเนี่ย การปรับตัวโดยใช้มุ่งเน้นทางด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมจะเป็นทางออกของประเทศไทยครับ ต้องบอกแบบนี้นะครับ วันนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นน้ำมันราคาน้ำมัน หรือเรื่องของเงินเฟ้อหรือเรื่องอัตราดอกเบี้ยเนี่ย มันเป็นเชิงมหภาคระดับโลกนะครับ ไม่ใช่ระดับประเทศ คำว่าเฝ้าระวังก็คือว่า สุดท้ายเนี่ยเราก็ต้อง follow กับเทรนด์ใหญ่ของโลกนะครับ แต่ว่าเราอาจจะมีการหน่วงบ้าง ถ้าเกิดยังยังยังไม่พร้อม แต่ว่าไม่ใช่ว่าเรา ตึงมันหรือหน่วงมันตลอดเวลา เพราะสุดท้ายเนี่ย เมื่อคลื่นใหญ่มันมาเนี่ยมันไม่มีทางที่เราเราอยู่ในโลกเนี่ยไม่ไม่มีทางที่เราจะไปขวางคลื่นได้ แต่ว่าเราค่อยๆบรรเทามันนะครับ แล้วก็ปรับตัวไปกับมัน ผมเชื่อว่าคนไทยปรับตัวเก่งครับ จริงต้องบอกแบบนี้นะครับว่า เราอยู่ในยุค สามจุดศูนย์ มานานนะครับ แล้วก็ประเทศไทยเติบโตได้ดีในยุคอุตสาหกรรม สามจุดศูนย์ นะครับ เราเป็นฐานการผลิต ฐานการส่งออกนะครับ ใช้วัตถุดิบใช้แรงงานบางส่วน แต่ว่ายุคปัจจุบันเนี่ยเราพูดถึงเรื่องการใช้เทคโนโลยีนะครับ เทคโนโลยีดิจิตอลเนี่ยเริ่มเห็นแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ย กำลังจะพูดถึงโลกในอนาคตข้างหน้าเนี่ยมันจะมีเทคโนโลยีมากกว่าดิจิตอลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีทางกายภาพ เรื่อง ทรี ดี Printing เรื่องของ ควอนตัมซึ่งจะดิจิตอลที่ไปในเรื่องของระบบประมวลผลขั้นสูงนะครับ หรือสิ่งที่เรากำลังจะพูดกันมากๆในเชิงที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสุขภาพก็คือเรื่องไบโอเทคโนโลยีนะครับ ซึ่งผมมองว่าไบโอเทคโนโลยีเนี่ยประเทศไทยมีความหลากหลายทางชีวภาพนะครับ และเรากำลังมุ่งนโยบาย บี ซี จี เนี่ย ถ้าเราวางแผนเรื่องนี้ดีๆเนี่ยแล้วเราลุกขึ้นมาเป็นผู้นำทางด้านไบโอเทคโนโลยีตรงนี้ได้เนี่ยก็จะทำให้ประเทศไทยเราเนี่ยมีโอกาสใน ห้า ปี สิบ ปีข้างหน้า ที่จะสร้างไบโอเทคโนโลยีเป็นอุตสาหกรรมใหม่ของของประเทศไทยนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เราเห็น มากๆก็คือเรื่องของ สังคม ที่คาร์บอนต่ำนะครับ เราจะเห็นเรื่องของ การลงทุนที่เกี่ยวข้องกับ decarbonization นะครับ การที่จะใช้พลังงานสะอาด นะครับ การใช้ยานยนต์ไฟฟ้า นะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้องบอกว่ามันเป็น new ecosystem ใหม่ของประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็น biotechnology ยานยนต์ไฟฟ้า สังคม decarbonization อันนี้จะก่อให้เกิดการลงทุนใหม่ พอการลงทุนใหม่ก็จะเป็นฟันเฟืองตัวหนึ่งในการที่จะ build up ตัวเศรษฐกิจไทย นะครับ แล้วก็เชื่อว่าเราปรับตัวแล้วเรามีการลงทุนใหม่ เราเปิดประเทศมีนักท่องเที่ยว อันนี้ก็จะทำให้องค์ประกอบทุกอย่างเนี่ยมันรวมกัน แล้วก็ทำให้เราสามารถที่จะเติบโตได้อีกครั้งครับครับ จริงถ้า ถ้าให้เป็นคำแนะนำนะครับ สมัยก่อนสักปีที่แล้วที่เกิดโควิดหนักๆ หรือว่า สักปี ยี่สิบ แล้วก็ต่อเนื่องมา ยี่สิบเอ็ด เนี่ย ทางกลุ่มปตทเองเนี่ยเรา classify ธุรกิจ เป็นเป็นสามอย่างนะครับ ก็ธุรกิจดั้งเดิมเราเรียกว่า O นะครับ แล้วก็ธุรกิจปัจจุบันเนี่ยเราเราเรียกว่า now แล้วเราเสาะแสวงหาธุรกิจใหม่เรียกว่า new นะฮะวันนี้ O new now เรามีความชัดเจนแล้ว อย่าง อย่างตัว now เองเนี่ย เราก็มุ่งเน้นไปเรื่องของโลจิสติกนะครับ เรามุ่งเน้นไปเรื่องของปิโตรเคมีขั้นสูง เรื่อง advanced material นะครับ ส่วน new เราไปพูดถึงยานยนต์ไฟฟ้านะครับ เราพูดถึงใบ ตัว ตัวของ Life Science นะครับ อันนี้เราก็เป็น move เข้าไป แต่สำหรับปีนี้เนี่ยถ้าถามผมเนี่ย เราต้องพูดคำว่า now new better นะครับคำว่า now ก็คือต้องทำทันทีเรื่องของการปรับตัวเนี่ย เรารอไม่ได้แล้วเราต้องทำเรื่องที่ใหม่ที่ต้องมองไปถึง เทรนด์ที่เป็นอนาคตข้างหน้านะครับ แล้วเทรนด์ที่เป็นอนาคตข้างหน้าเนี่ยมันต้องดีกับทุกคน ผมเลยจะใช้คำว่า now new better นะครับ ก็คือ ครั้งที่แล้วปีที่แล้วเรา classify ได้แล้ว O new O now new วันนี้เราต้องบอกว่า now new better นะครับ แล้วก็ธุรกิจใหม่เนี่ย ต้องคิดเสมอว่าทำธุรกิจนี้จะต้องตอบสนองกับ ทุกคน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแนวทางการดำเนินธุรกิจของปตทเองนะครับ แล้วก็เป็นที่มาของการเปลี่ยนวิสัยทัศน์ที่เป็นตัวของเราเรียกว่าขับเคลื่อน ทุกชีวิตด้วยพลังแห่งอนาคตนะครับ ก็คือว่า powering life with future energy and beyond ครับ ก็อย่างที่ทราบนะครับว่าปตทเองก็ต้องพยายาม ขยับนะครับ จากที่เราเป็นเรื่องของอุตสาหกรรมที่เป็นการใช้อยู่บน fossil base นะครับ ไปอยู่อุตสาหกรรมที่ใช้ความรู้นะครับ ใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับในการทำธุรกิจนะครับ อันนี้ก็คือเราเริ่มมีการปรับตัว ถ้าพูดถึงตั้งแต่อดีตเรามีสถาบันวิสเทคนะครับ วิริยะสิริเมธีนะครับ เรามีหน่วยงานที่เรียกว่าเป็น เรื่องของ Chief Technology นะครับ วันนี้ Chief Technology เราเปลี่ยนละ เราเปลี่ยนเป็น Chief Innovation and New Venture นั่นหมายถึงว่าเทคโนโลยีอย่างเดียวเนี่ย มันไม่ได้เงินนะครับ เราต้องเอา วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีไปบวกกับ commercialization ก็คือไปสู่ภาคการค้านะครับ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ที่เราปรับตัว แล้วเราก็ตั้งเป้าว่าจะต้องธุรกิจใหม่เนี่ย ต้องเติบโตขึ้นให้ได้อย่างน้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์ของ อี บิทดา ก็คือกำไรของปตท.ในอนาคตต้องมาจากธุรกิจใหม่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีการเซตทีมงานนะครับมีการ จัดตั้งบริษัท ลูกใหม่ๆขึ้นเยอะนะครับก็เป็นสิ่งที่ให้บริษัทลูกเนี่ย ไปทำการทำธุรกิจและการทำธุรกิจสมัยใหม่เนี่ยเราไม่ได้พูดถึงตัวธุรกิจแค่โตปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นะเราพูดถึงการโตเป็นเท่า นะครับสามเท่าห้าเท่าสิบเท่าเพราะว่าฐานมันต่ำนะครับอันนี้ก็สิ่งที่เราเดินไปส่วนธุรกิจเดิมเนี่ยทำอย่างไรให้เอาเทคโนโลยีมาใช้ เพราะว่าผมว่าเชื่อว่าทุก มันไม่ได้ว่าทุกธุรกิจจะต้องต้องไปหาธุรกิจใหม่แต่อยู่ในธุรกิจเดิมแต่ใช้เทคโนโลยีที่ทำให้ต้นทุนมันถูกลงทำให้ผลิต ผลผลิตภาพสูงขึ้น อันนี้ก็จะเป็นทิศทางที่ ประเทศไทยควรจะเดินซึ่งเริ่มเห็นแล้วว่าในหลายอุตสาหกรรมเรา เราเริ่มปรับตัวในประเทศไทยจึงเป็นที่มาว่าเอ๊ะ สินค้าที่เราส่งออกวันนี้มันมีความหลากหลายมากขึ้นนะครับ จริงถ้าถามผมโดยความเห็นส่วนตัว สิบสอง New S Curve ที่ที่รัฐบาลกำหนดไว้อันนี้ผมว่าเป็นตัวเลข ไม่ใช่เป็นไม่ใช่ตัวเลขเป็นเป้าหมายที่ถูกแล้วนะครับแล้วก็สิ่งที่เราเห็นเนี่ยใน สิบสอง New S Curve เนี่ยมันเป็นอุตสาหกรรมที่เรามีพื้นฐานนะครับแล้วเพียงแต่ว่าเราอาจต้องใช้องค์ความรู้มาต่อยอดนะครับอันเนี้ยเป็นเป็นเป็นสิ่งที่ผมผมเชื่อว่า ผมไม่ต้องไปหาอุตสาหกรรมใหม่ละก็ สิบสอง New S Curve เนี่ยแต่ยังไงให้เรา execution ได้ก็คือให้ให้เราสามารถทำอุตสาหกรรมเหล่านี้ให้เกิดขึ้นจริงได้ซึ่งการจะทำอุตสาหกรรมต่างๆเหล่านี้ให้เกิดขึ้นจริงได้เนี่ยมันต้องเริ่มจากการที่ เราต้องสร้างสังคมที่มีความรู้นะครับแล้วเราต้องใช้ความร่วมมือระหว่างรัฐกับเอกชน นะครับต้องบอกว่าเอกชนจะเป็นตัวการสำคัญนะครับแต่ว่าภายใต้การสนับสนุนของของรัฐที่ดีในการที่จะทำให้เราเกิด การสร้างอุตสาหกรรมใหม่ขึ้นเกิดในประเทศไทยครับคือต้องบอกแบบนี้นะครับใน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 ความ ที่ธุรกิจสมัยใหม่เนี่ยมันอยู่บนฐานของการที่เป็นเหมือนแพลตฟอร์ม คือมันต้องเอาสิ่งเก่งของหลายๆคนมารวมกันสิ่งสนับสนุนของหลายๆคนมารวมกันแล้วการเป็นแพลตฟอร์มเนี่ยเราต้อง ออกแบบกลไกหรือออกแบบโครงสร้างที่มันไม่ตายตัวเกินไปนะครับเพราะว่าทำยังไงให้แพลตฟอร์มเนี่ยที่เราจะเห็นว่าคือ เราจะใช้คำเสมอในเรื่องแพลตฟอร์มคือว่ามันมีผลกระทบซึ่งกันและกันการทำเรื่องนี้ไปส่งผลกระทบกับอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าเราทำให้ทุกคนเนี่ย เล่นอยู่บนจังหวะเดียวกันเล่นอยู่บนแพลตฟอร์มเดียวกันแล้วก็มี feedback ที่ดีซึ่งกันและกันอันนี้มันจะทำให้โอกาสของประเทศไทยหรือว่าโอกาสความร่วมมือระหว่าง รัฐเอกชนเอกชนรายใหญ่เอกชนรายกลางและเอกชนรายย่อย รวมไปถึงภาคประชาชนที่เป็นคนทำงานเนี่ยก็จะมีส่วนที่เข้ามาจิ๊กซอว์ตรงนี้นะครับซึ่งผมเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ แล้วก็ช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ย เราอาจจะหยุดเรียนออนไลน์เรียนอะไรบ้างเนี่ยผมว่าพอโควิดหายเนี่ยยังไงก็ต้องมาบิวไอตัว capability ของคนมา Up skill ของคนหรือว่ามา train น้องๆ ซึ่งอาจจะไม่ได้เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเต็มตัวนัก ให้เขาสามารถเตรียมความพร้อมเข้าสู่ระบบการศึกการทำงานในอนาคตได้ครับ ก็จริงๆแล้วก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ แต่ว่าต้องวาง roadmap ที่ชัด และที่สำคัญธุรกิจใหม่ที่ต้องวางเนี่ยต้องสอดคล้องกับกับการเปลี่ยนแปลงของโลกนะครับ อย่างอย่าง Life Science ที่ปตทตั้ง Innobic Asia เองเนี่ยมันสอดคล้องกับสังคมสูงวัย มันสอดคล้องกับสังคมสุขภาพนะครับ แล้วก็ในเชิงของการทำธุรกิจเนี่ยเราเขียนโจทย์ให้ใหญ่เลย เราในทำในเชิงของการป้องกัน ในเชิงของการตรวจวินิจฉัย และในเชิงของการรักษากันเราก็เลยจะมีธุรกิจยา ธุรกิจอาหารเพื่อเพื่อสุขภาพหรือ Future Food หรือว่าพวกของอุปกรณ์ทางการแพทย์ และก็ medical technology เพราะว่าถ้าเราบอกว่าเราทำแต่ยาอย่างเดียวเนี่ย จริง ๆ แล้วถ้าเราป้องกันไม่ให้คนป่วย ไม่ให้คนสูงอายุมีสุขภาพไม่ดีได้ อันนี้ผมว่าจะดีกว่านะครับ แต่ว่าถ้าเจ็บป่วยหรือร่างกายเสื่อมไปจริงๆเนี่ยเราก็มียาที่ทำให้ประชาชนน่าจะเข้าถึงได้ในราคาที่ที่เหมาะสมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ที่มองในเรื่อง life science ซึ่งมันสอดคล้องกับตัวของของสังคมสูงวัย แล้วมันสอดคล้องกับสิ่งที่เราเรียกว่าความก้าวหน้าทางด้านไบโอเทคโนโลยีนะครับ อนาคตเนี่ยการรักษาจะต้องเป็นการรักษาที่แบบเฉพาะเจาะจงไม่ใช่แบบแบบกินยาเม็ดเดียวครอบคลุมทุกเรื่องนะครับ ก็ป่วยตรงไหนก็แก้ตรงตรงนั้น หรือว่าถ้าไม่ป่วยก็ให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาเอง ฉะนั้นผมเลยบอกว่าอันเนี้ยไบโอเทคโนโลยีเนี่ยมันมาแน่ แล้วเดิมเนี่ยเวลาเราพูดถึงไบโอเทคโนโลยีมันก็พูดถึงระบบพันธุกรรมนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเราก็อาจจะทำเรื่องนี้ได้ยากขึ้น เพราะว่าเราไม่สามารถลงไปถึงระดับเรียกว่าชิ้นเล็กๆ เป็นเป็นเป็นระดับนาโนได้ แต่วันนี้เนี่ยเทคโนโลยีมันพร้อมนะครับ อันนี้อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่สิ่งที่มีโอกาส แล้วพอเราพูดถึงระดับพันธุกรรมเนี่ยเวลาการแข่งขันเนี่ยมันจะง่ายขึ้น เพราะว่ามันจะเป็นเรื่องของระระดับบุคคล จะไม่มีเรื่องของขนาดของอุตสาหกรรม ถ้าเกิดว่าเป็นยาทางเคมีเนี่ยมันมีเรื่อง economy of scale อันนี้อันนี้จะเห็นนะครับ อันนี้ก็เรื่องเรื่องของของยา ส่วนเรื่องของสังคม decarbonization การที่ทุกคนแบบว่าจะลดการปล่อยก๊าซ ซี โอ ทู นะครับ อยากจะเป็น net zero เนี่ย มันก็จะพูดถึงเรื่องของการใช้พลังงานทดแทน สมมุติพอใช้พลังงานทดแทนเสร็จ เอาพลังงานทดแทนผลิตไฟ ไฟที่ได้มาเป็นรถ อี วี มาเป็นระบบแบตเตอรี่ ระบบกักเก็บนะครับ แล้วก็มาเป็นถึงถึงเรียกว่าการใช้ smart app smart grid ซึ่งมันจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของการใช้พลังงานไม่เกิดการเผาไหม้โดยที่ไม่เกิดประโยชน์ อันนี้ผมว่ามันเป็นเทรนด์ใหม่ๆ ซึ่งเราก็ปรับตัวนะครับ อย่างอย่างสมมติว่าบอกว่าเป็นรถ อี วี เนี่ย ชิ้นส่วนมันอาจจะลดลง แต่ว่ามันอาจใช้วัสดุที่มีน้ำหนักเบา แต่เป็น material ที่ทนทานก็ปิโตรเคมีเราก็พยายามที่จะ ปรับตัวและไปผลิต ตัวเม็ดพลาสติกที่มีคุณภาพแบบนี้ สูงขึ้นนะครับ ในขณะเดียวกัน จี พี เอส ซี เราก็ไปพูดถึงเรื่องของการทำแบตเตอรี่ ทั้งที่จะเป็น innovation เราเองหรือไปร่วมทุนกับบริษัทอื่นๆนะครับ สถานีบริการน้ำมันก็จะเปลี่ยนเป็นสถานีบริการ อี วี นะครับ ปตท.เองอยากจะทำเรื่องของ เอ ไอ Robotic ระบบแอป ก็ไปพยายามทำ charger ที่มันเป็น Smart Charger อันนี้คือให้เห็นว่ามันมัน move เป็น chain แต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ต้องบอกว่าปตท.เป็นแค่ตัวจุดประกายนะครับ เพราะว่าเราแค่สร้างแพลตฟอร์ม แต่ว่าถึงเวลาที่แพลตฟอร์มมันเกิดเนี่ย ต้องให้ เอส เอ็ม อี หรือให้ให้เอกชนรายอื่นเนี่ยมาใช้ประโยชน์ตรงนี้ด้วย เพราะว่าไม่มีใครสามารถทำเรื่องใดเรื่องหนึ่ง complete ในตัวแล้วจบคนคนใดคนหนึ่ง ภายใต้เวลาที่จำกัดด้วย อันนี้ผมว่าอันนี้จะเป็น key ที่ปตท.ใช้กลยุทธ์ที่บอกว่า โตกับพันธมิตรนะครับ โตกับ partnership นะครับ แล้วก็ การโตของปตท.ประเทศไทยต้องได้ประโยชน์ครับ อี วี วันนี้นะครับก็ก็อย่างที่บอกเรามีการตั้งบริษัทที่ชื่อว่าอรุณพลัสนะครับอรุณพลัสเนี่ยก็จะเป็นเหมือนเป็น center เหมือนถ้าเป็น life science เนี่ยเรามี Innobic เป็น center ถ้าเป็นเป็น อี วี เนี่ยเราก็จะมีอรุณพลัสเป็น center อรุณพลัสวันนี้ จับมือกับทาง Foxconn Foxconn ซึ่งเป็นผู้ผลิต โอ อี เอ็ม ให้กับ Apple เนี่ยในการทำแพลตฟอร์มการผลิตรถ อี วี อันนี้จับมือกันแล้วนะครับ แล้วก็ ตั้งบริษัทกันแล้วนะครับ อันนี้ Foxconn เองก็กำลังหาพื้นที่บริษัทร่วมทุนแล้วระหว่างปตท.กับ Foxconn เนี่ยอรุณพัฒน์กับ Foxconn เนี่ยก็กำลังหาพื้นที่ที่จะก่อสร้างโรงงานนี้นะครับ ขณะเดียวกันการจะมีโรงงาน รถ อี วี ได้อีกขาหนึ่งก็คือเรื่องแบตเตอรี่ แบตเตอรี่อรุณพัฒน์ก็ไปจับมือกับ จี พี เอส ซี ในการที่จะ จะพัฒนาเรื่องแบตเตอรี่ด้วย แล้วก็หาโอกาสในการลงทุนธุรกิจแบตเตอรี่ด้วย นะครับ ขณะเดียวกันตัวที่ชาร์จชาร์จไฟ ก็มีทั้งที่ อรุณพัฒน์ไปติดตั้งเองนอกปั๊มกับในปั๊มที่ โอ อาร์ ติดตั้ง นะครับ แล้วก็เรากำลังมีก็คือแพลตฟอร์ม ของคนใช้รถ อี วี เราเรียกว่า อี วี Me นะครับ อี วี Me ก็คือ ใครอยากใช้รถ อี วี แล้วจะมีความกังวลว่ามันจะใช้ ดีไหมแล้ว after sale เป็นยังไงหรือว่า เอ๊ะแล้วใช้เสร็จแล้วมันจะเป็นอย่างที่ว่าไหม อี วี Me เนี่ยคือเป็นเป็นแพลตฟอร์มให้คนเช่ารถ อี วี ไม่อยากซื้อเช่าก่อนเลย ใช้จนรู้สึกคุ้นเคย หรืออะไรแล้วค่อยมาตัดสินใจซื้อ อันนี้ก็จะเป็น อี วี Me นะครับ ขณะเดียวกันมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าก็จะมีบริษัทชื่อว่า Swap and Go ที่จะเห็นเป็นเป็นที่เปลี่ยนแบตเตอรี่ก็คือต่อไปเนี่ยเวลาไรเดอร์ขับ ก็ไม่ต้องเติมน้ำมันก็ไปเปลี่ยนแบตเตอรี่ ก็คือถอดแบตเตอรี่เก่าแล้วใส่แบตเตอรี่ใหม่แล้วก็แบตเตอรี่เดิมไปชาร์จ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบที่จะเห็นว่ามันจะเป็นธุรกิจที่เป็นแพลตฟอร์ม มันจะไม่เหมือนรูปแบบการซื้อมาขายไปเหมือนในอดีตละนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะสอดคล้องเพราะว่าการค้าปัจจุบันก็อาจจะไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้านก็เป็นอีคอมเมิร์ซนะครับอะไรต่างๆเหล่านี้ หรือต่อไปการชำระเงิน เนื่องจากว่าพอพอถ้าเป็นชำระผ่าน digital payment หรือว่าอาจจะเป็นเป็นบิตคอยหรือเป็นอะไรเนี่ย มันก็ไม่ต้องมีต้องมีคนทุกคนก็ทุกคนก็ตั้งของแล้วก็ไม่ต้องมีคนเฝ้าก็ไปแปะแล้วก็เอาของไป แต่ทั้งหมดเป็น Database และ Database เนี่ยจะต้องมีทีมคอยวิเคราะห์เพื่อปรับปรุงการให้บริการหรือปรับปรุงธุรกิจหรือสร้างธุรกิจใหม่ๆขึ้นมารองรับ อันนี้ก็จะเป็นเป็นภาพที่ที่ต้องบอกว่าประเทศไทยวันนี้มันเปลี่ยนแล้วจาก สามจุดศูนย์ ไป สี่จุดศูนย์ จริงๆ แล้วเป็นความจำเป็นที่ที่ทุกคนต้องปรับนะครับ แล้วก็ปรับอันนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้ปรับเพราะว่าเราอยากจะปรับนะ แต่โลกมันเปลี่ยนไปแล้ว ฉะนั้นเราก็ต้องปรับตามสิ่งที่โลกมันเปลี่ยนครับ ถ้าเทียบกับอาเซียนผมว่าเราพอไปได้นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเราอยู่ในธุรกิจเดิมมาก่อนอาเซียนหลายประเทศนะครับ ซึ่งปัญหาก็คือที่ผ่านมาเนี่ยก็คือว่าเราอาจจะยังไม่การปรับตัวของเราอาจจะ speed ไม่ได้เร็วขึ้น แต่ว่าช่วงโควิดนี้ก็เริ่มเห็นของการปรับตัวนะครับ ฉะนั้นในอาเซียนเนี่ยผมผมเชื่อว่าเราเราพอไปได้ แต่ก็อย่างอย่างที่บอกว่ามันขึ้นอยู่กับว่าตัวธุรกิจไหนด้วยที่เป็นธุรกิจใหม่นะครับ เพราะว่าอย่างสมมุติถ้าเป็นพวกพลังงานสะอาดเนี่ยผมว่าประเทศไทยเราเองเนี่ยเราใช้ก๊าซธรรมชาติมานานนะครับ เราเริ่มมีพวกของ renewable พวกโซล่าก็พอสมควรนะครับ อันนี้อันนี้เราเราก็ไปได้นะครับ เรื่องของทางด้านสาธารณสุขสุขภาพ จริงๆแล้วเราบอกว่าเราแข็งแรงทางด้านแพทย์กับโรงพยาบาล แต่ว่าพวกยาพวกอาหารอาหารเพื่อโภชนาการหรือว่าอาหารทางการแพทย์ หรืออุปกรณ์ทางการแพทย์ เราอาจจะยังยังไม่ได้แข็งแรงมากนัก เมื่อเทียบกับอย่างสิงคโปร์หรืออย่างมาเลเซียหรืออินโดนีเซีย แต่ว่าตรงนี้ผมเชื่อว่าพอเรารู้แล้วว่าอันนี้เป็นองค์ประกอบสำคัญกับจุดแข็งที่เรามีอยู่คือการแพทย์ อันนี้มันก็จะทำให้เรา speed ได้ได้ได้ดีขึ้นนะครับ ส่วนในระดับโลกเนี่ยก็ต้องบอกว่าถ้าเทียบในค่ายยุโรปค่ายอเมริกาหรือค่ายจีนญี่ปุ่นเนี่ยเราก็ยังต้องตามหลัง แต่ว่าจริงแล้วเราบอกไอ้การตามหลังของเราเนี่ยวิธีการที่จะทำให้เราปรับตัวได้ทันก็คือการเป็น partner กับเขา นะครับคือแทนที่เราต้องไปเริ่มต้นจากศูนย์เราก็อาจจะเริ่มต้นจากสามจากห้า แล้วต่อยอดนะครับซึ่งอันนี้ผมว่าเป็นเป็นข้อดีที่ ที่อุตสาหกรรมต่างๆเหล่านั้นเอง ก็มองฐานการผลิตใหม่ ฉะนั้นทำอย่างไรให้ให้ตัวประเทศไทยเราเนี่ยมีความพร้อมในการเป็นฐานการผลิตใหม่ ไม่ว่าจะเป็นนโยบายทางด้าน บี โอ ไอ นโยบายทางด้าน ทางด้านของ การส่งเสริมนะครับเรื่อง อาร์ แอนด์ ดี นะครับหรือว่าเรื่องของการที่ ปรับปรุงกฎเกณฑ์กฎระเบียบให้มัน ส่งเสริมให้การสร้างนวัตกรรมมันทำได้รวดเร็วขึ้นอันนี้ก็จะเป็นตัวที่ ที่เป็นองคาพยพที่สำคัญนะครับและที่สำคัญก็คือ ต้องสร้างนักธุรกิจ เพราะว่าถ้าถ้าเราบอกว่ามีความพร้อมหมดแต่พอเขาบอกแล้วจะจับมือกับใครในประเทศไทยล่ะ เราบอกยังไม่มีเลยจะให้เขามาลงทุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมว่าเชื่อว่าส่วนใหญ่บริษัทข้ามชาติเวลาเขาลงทุนเนี่ยเขาต้องหา partner ที่เขาคิดว่ามีศักยภาพ นะครับอันนี้ก็เหมือนกันเวลาปตท.ไปลงทุนต่างประเทศเราก็คิดว่าเราก็ต้องหา partner ที่มีศักยภาพ ฉะนั้น ระหว่างทางที่เราเตรียมความพร้อมเรื่องนี้ต้องเตรียมความพร้อมให้เรามีธุรกิจที่ที่พร้อมจะเป็น partner กับเขาได้นะครับ ครับก็ขอเชิญชวนนะครับที่จะเข้าทุกท่านเข้าฟังสัมมนานะครับสู่ศักยภาพใหม่ Thailand สองพันยี่สิบสอง นะครับซึ่งทางหนังสือพิมพ์มติชนจัดให้สำหรับทุกท่านนะครับเป็นอีเวนต์แรกของปีนี้นะครับเนื่องในโอกาสที่มติชนครบรอบ สี่สิบห้า ปีนะครับในเวทีนี้ผมว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับที่เรากำลังก้าวพ้นยุคโควิดนะครับการเตรียมความพร้อมเพื่อจะทำให้ทุกท่านเนี่ยสร้างศักยภาพใหม่ให้กับตัวเองนะครับแล้วก็สร้างศักยภาพใหม่ให้กับประเทศไทยเป็นเรื่องจำเป็นนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าในวันงานเนี่ยทางตัวผมซึ่งเป็นหนึ่งในวิทยากรเนี่ยก็พร้อมที่จะนำเสนอสิ่งใหม่ๆนะครับแล้วก็เป็นการจุดประกายให้ทุกท่านในการช่วยกันสร้างศักยภาพประเทศไทยครับ